สวัสดีนะคะ เพื่อนๆที่น่ารักทุกคน หวังว่าทุกคนคงจะสบายดีนะ คลิปนี้นะ เราจะมาดูกันว่าคนอื่นเนี่ยเขามองคุณเป็นคนยังไงนะคะ หรือคุณเป็นยังไงในสายตาของคนอื่นนะคะ มีไพ่3กองนะคะ 1 2 3 เขามองคุณเป็นคนยังไงนะคะ คนที่เลือกกองนี้นะคะ กองที่1เนี่ย คนอื่นเนี่ยเขามองว่าคุณเป็นคน จริงใจนะคะ ค่อนข้างจริงใจ แล้วก็ รอบคอบค่ะ ในการวางแผนได้ดี คุณค่อนข้างที่จะคิดเยอะนะ อาจจะเป็นเพราะว่าคิดเยอะก็เลยค่อนข้างวางแผนได้ดี มีความยุติธรรมนะคะ กล้าตัดสินใจคุณพัฒนาตัวเองได้ดีค่ะ แล้วก็มีแนวคิดใหม่ๆอยู่เสมอนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของงานความคิดสร้างสรรค์อะไรพวกนี้ เป็นคนที่อบอ้อมอารีนะคะ มีน้ำใจต่อคนอื่น จริงใจแล้วก็มองโลกในแง่ดีด้วย คุณพัฒนาตัวเองได้ดีค่ะ มีเหตุผล รักศักดิ์ศรีนะคะ บางทีคุณก็ดูแบบ เยือกเย็นหน่อย คุณมีความอดทนนะคะ แล้วก็เห็นอกเห็นใจคนอื่น เป็นคนอ่อนหวาน พูดจามีเสน่ห์นะคะ แล้วก็มีรสนิยมด้วย ฉลาดค่ะ แล้วก็ไหวพริบดี เข้าสังคมเก่งค่ะ คุณสุภาพ แล้วก็เข้ากับคนอื่นได้ง่ายนะคะ มีความอยากรู้อยากเห็นด้วย เปิดกว้างนะคะ ในความรู้สึกของคุณ ได้แบบมีเพื่อนอาจจะเป็นคนเพื่อนเยอะ ผู้หญิงผู้ชายเพื่อนต่างเพศอะไรแบบนี้ บางอย่างคุณก็ชอบคิดนอกกรอบ คุณค่อนข้างมีลางสังหรณ์ดีนะคะ อ่านใจคนเก่ง ลางสังหรณ์ค่อนข้างแม่นยำ ชอบทำอะไรที่ไม่เหมือนใคร บางครั้งคุณก็อยากอยู่ตัวคนเดียวนะคะ ใช้ความคิดกับตัวเอง อารมณ์อ่อนไหว เก็บตัว เมื่อคุณเจอกับสิ่งที่ไม่ถูกใจหรือว่าอะไรที่มันมีความสงสัยบางสิ่งบางอย่าง คุณจะอยู่กับตัวเองก่อนนะคะ คุณก็เลยแบบไว้ตัววางตัวนิดหนึ่งนะ สนิทง่ายนะ แต่เหมือนเข้าถึงตัวตนคุณยากหน่อย ถ้าคุณมีความสงสัยเกิดขึ้นนะคะ ไพ่เขาให้คำแนะนำอะไรคุณนะ เรื่องที่ดีของคุณก็มีอยู่แล้วนะคะ คุณค่อนข้าง เข้าใจอะไรได้ดีนะ เข้ากับคนอื่นได้ง่าย บางครั้งบางทีคุณก็อยู่คนเดียว รักความสันโดษของคุณ เข้าใจทุกสรรพสิ่ง ทุกสิ่งรอบตัวว่าคุณต้องการอะไรนะคะ คุณรู้ว่าสถานที่ไหนหรืออะไรมันดีสำหรับคุณนะ คุณมักใช้เวลาของคุณอยู่เสมอนะคะ คิด ทบทวน หรือมีเวลาให้กับคนที่ คุณรักในการตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ กับคนรอบตัวคุณ เพื่อนครอบครัว คุณรู้ว่าอะไรที่จะทำให้คุณรู้สึกดี รู้สึกได้ถึงมิตรภาพแล้วก็ความสัมพันธ์ของคุณนะ นั่นถือว่าเป็นเรื่องที่ดี คุณมีเขาเรียกว่ามิตรเยอะ นะ มิตรภาพที่ดีนะ กองนี้นะคะกองที่2เนี่ย คนอื่นมองว่าคุณเป็นคนอารมณ์อ่อนไหวนะคะ บางทีก็ดูเพิกเฉยกับสิ่งรอบข้างบางทีอาจจะอยู่นิ่งๆก่อน ขอเวลาคิดก่อนอะไรแบบนี้ เปิดเผยนะคะแล้วก็ค่อนข้างอยากรู้อยากเห็นคุณรู้ว่าคุณต้องการอะไรเข้าใจถึงสภาวะอารมณ์ของตัวเองคุณก็เลยจะหยุดนิ่งอยู่กับตัวเองก่อนนะคะ บางครั้งคุณก็เลยจะปลีกตัวแยกตัวออกมาก่อน กดดันตัวเองซะงั้นนะคะ ช่างฝันค่ะแล้วก็มีจินตนาการมั่นใจในตัวเองด้วยนะคะ เขาเรียกว่าคุณ เป็นคนที่ เปลี่ยนหรือปรับตัวเองได้อะ ว่าคุณอยู่ในสภาวะอะไรนะ มีจินตนาการความคิดสร้างสรรค์นะคะแล้วก็กล้าได้กล้าเสีย คุณมั่นใจในตัวเองค่ะ แต่อาจจะใจร้อนในบางเรื่อง คุณมีความขยันนะแล้วก็มีความสามารถ อาจจะดูเจ้าอย่างไปบ้างเจ้าระเบียบบ้างจู้จี้จุกจิกนะ ก็คืออยากให้มันดูดี อยากให้มันสมบูรณ์แบบนะคะชอบความเป็นผู้นำ อาจจะทำตัวหยิ่งกับบางคนนะ มีความอยากรู้อยากเห็นแล้วก็ช่างสังเกตนะคะ เป็นคนตรงไปตรงมาค่ะ พูดจริงทำจริงรักความยุติธรรมนะ คิดเยอะแต่บางทีก็เลือกไม่ได้นะ ชอบทำอะไรแบบ หลายอย่างในเวลาเดียวกันไอ้นั่นก็ได้ไอ้นี่ก็ดีนะคะ เขาเรียกว่าค้นหาค้นคว้าแล้วก็พัฒนาตัวเองวางแผน อะไรใหม่ๆได้เยอะไม่ชอบอยู่กับที่นะ ปรับตัวได้ดีนะคะเป็นคนมีเสน่ห์ เอาแต่ใจตัวเองบ้าง วิเคราะห์สถานการณ์ได้เป็นนะคะแล้วก็ชอบการแข่งขันด้วย ไพ่เขาให้นะคำแนะนำคุณคือ คุณมีความฝันคุณเลือกแล้วคุณทำตามความฝันตามความต้องการของตัวเองนั่นคือ สิ่งที่ดีอยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าคุณรู้ว่าอะไรถ้ามันไม่ดีสำหรับคุณ มันเกินรู้สึกว่ามันเกินกว่าที่คุณจะรับไหว คุณจะ ข้ามผ่านมันไป ปล่อยมันไป มันทำร้ายคุณเปล่าๆนะคะ มันอาจจะคิดเยอะซะหน่อย กว่าจะตัดใจได้นะ ขอให้คุณฟังเสียงหัวใจของตัวเองดีแล้วค่ะ คุณต้องตัดสินใจในสิ่งที่ถูกต้อง พิจารณาอย่างดี คุณถึงได้เลือกทำ เลือกตัดสินใจ เชื่อว่าคุณเลือกสิ่งดีๆให้กับชีวิตคุณเสมอนะคะ ทางเลือกที่รู้สึกว่าพึงพอใจกับความรู้สึกของตัวคุณเอง กองนี้นะครับ เรียกว่า คนอื่นเขามองคุณว่า บางทีคุณก็ เอาความคิดแล้วก็มุมมองของตัวเองเป็นหลักนะคะ แต่คุณก็ปรับตัวได้ดี อาจจะฟังเหตุและผลของคนอื่นบ้าง แต่คุณเชื่อว่าการตัดสินใจคุณนั้นดีที่สุดแล้วนะ รู้จักใช้สถานการณ์ให้มันเป็นประโยชน์นะคะ ใจกว้างแล้วก็มั่นใจในตัวเอง อบอุ่นค่ะ ลึกซึ้ง คุณมองโลกในแง่ดีค่ะ คุณมีความคิดริเริ่มแล้วก็มุ่งมั่นตั้งใจดีนะคะ คุณมีวิสัยทัศน์ คุณปรับตัวได้ดี ค้นหาเหตุผลด้วยตัวเองนะคะ ช่างสังเกต คุณจะต้องรู้อะไร ได้ด้วยตัวเอง ไม่ใช่คำบอกเล่าจากคนอื่น คุณรู้จักการวางตัวนะคะ แล้วก็ค่อนข้างไม่หยุดนิ่ง ทำงานหลายอย่างพร้อมกันได้นะคะ อาจจะดูหยิ่ง มีรสนิยม ถือตัว แต่คุณก็ดูมีเสน่ห์ค่ะ คุณชอบเป็นผู้นำด้วย อยากได้อะไรก็ต้องได้นะ และจะต้องเอาให้ได้นะ เอาชนะว่างั้นเถอะ ชอบความผาดโผนนะคะ แต่บางครั้งคุณก็ เขาเรียกว่า พึ่งพาได้ ช่วยเหลือคนอื่นได้ ฉลาดแล้วก็กล้าหาญ ดูแลสุขภาพได้ดีนะคะ ภาพลักษณ์คุณต้องดูดีอยู่เสมอ บางทีคุณอาจจะไม่ค่อยได้อยู่ติดบ้าน อยู่บ้านเมื่อไหร่ก็ชอบตกแต่งยกย้ายโน่นนี่นั่นนะคะ ทำอะไรที่มัน ให้มันเป็นระเบียบ อะไรที่มันขัดหูขัดตา รู้สึกว่าจะไม่ชอบนะคะ ปรับเปลี่ยนโน่นนี่นั่นไปเรื่อย ถ้าอยู่บ้านไม่ค่อยหยุดนิ่งไง ไพ่เขาให้คำแนะนำอะไรคุณนะคะ คุณใช้เวลาส่วนตัวของคุณ คุณรู้ว่าพื้นที่ไหนทำให้คุณรู้สึกมีความสุข มีพลังงานของคุณนะ เข้าใจถึงความสงบสุขการแสวงหาของตัวเองนะคะ เมื่อคุณมีข้อสงสัย คุณจะต้อง ใช้ความคิด ตรรกะของคุณค่อนข้างเยอะ ก่อนการตัดสินใจเสมอ นั่นถือว่าเป็นเรื่องที่ดี ให้เวลากับตัวเองนะ ในการตัดสินใจจดจ่อกับบางสิ่งบางอย่างความคิดของตัวเอง ความคิดของคุณ ดังนั้นคุณจะมั่นใจได้ว่า ความรู้สึกและหัวใจคุณเป็นไปในทิศทางเดียวกันในการตัดสินใจนะคะ เชื่อว่าคุณทำดีแล้ว คุณเลือกแล้ว ในสิ่งที่คุณทำ แล้วมันก็ดีที่สุดสำหรับคุณแล้วก็คนรอบข้างเสมอนะคะ คุณเชื่อแบบนั้น แล้วคนอื่นก็รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่พึ่งพาได้มั่นใจ พวกเขารักคุณค่ะ คุณก็รักเขาเช่นกันนะ